หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
แกว่ายังไงนะ แกบอกให้ผู้หญิงคนที่ฉันมึงคุยด้วยเมื่อตะกี้เนี่ย คือพยานที่เห็นแกฆ่าสีสมรเหรอ
ใช่
โถ่ย นึกแล้วมันน่าโมโห เหยื่อนี่อยู่แค่ปลายเล็บนะแต่กลับไม่รู้ตัว แล้วแกจัดการไม่ได้ไหม
เกือบ
ไอ้บ้าเอ้ยแกพูดยังไงแค่เกือบ แกทำงานภาษาบ้าอะไรฮะ เงินเนี่ยมึงเอาไปแมปแมปอะ
แล้วจะให้ผมทำไง ไอ้นั้นมันมีคนคุ้มกันมาด้วย แล้วดูจากการต่อสู้แล้ว มันก็น่าจะเป็นตำรวจ
ตำรวจเหรอ เป็นเรื่องสิมึง
อ้าวทุกคนรับเบี้ยเลี้ยงกันนะ <laughs> สุรศักดิ์ วรวิทย์ นี่นะจะบอกให้นะเงินนะใช้ประหยัดประหยัดกันหน่อยนะ
ฮัลโหล
ที่นั่นที่ไหน
อุ๊ย อีเจ๊อีเจ๊พลาดแล้วล่ะ ผู้ชายโทรมาว้ายเสียงหล่อหล่อ
ผู้ชาย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ที่นั่นมันที่ไหน
อ้าว แล้วคุณโทรมาที่ไหนอะคะ
ก็ที่นั่นมันที่ไหนล่ะ
โทรมาที่ไหนก็ที่นั่นล่ะค่ะ
แล้วมันที่ไหนล่ะวะ
เออ ทำไม ไม่น่ารักแล้ววะ ผู้ชายก้าวร้าวอะ
ก็บอกมาที่นั่นที่ไหน
เป็นไงจุ ผู้ชายที่ไหนโทรมาเหรอหื
อีเจ๊ตอนแรกมันก็พูดเสียงเพราะอยู่หรอกพอตอนหลังมันเหมือนจะงับคอฉันยังไงไม่รู้อะ
กูจะเคยแหยงเสียงแกสิมันคงจะอยากจะคุยกับคนเสียงเพราะๆอย่างฉัน
เหรอ ตูเสีย ลมเสีย
ไม่ รับเอง
พูดดีๆไม่เป็นยังไงวะ ก็แค่ถามดีๆว่าที่นั่นที่ไหนก็แค่บอกมาก็เท่านั้นเองอะแล้วทำไมต้องวางหูใส่กูด้วยไม่แน่เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
เป็นไงเจ๊ ผู้ชายที่มันอยากคุยกับเจ๊อะมันว่าไงมั้งอะ
เป็นไงล่ะ มันด่ากูสิ
สมน้ำหน้าสิ
แกทำบ้าแล้วแกเนี่ย
ก็ มีแต่ผู้โรคจิตชัดๆอะคุยไม่รู้เรื่อง
มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็อีเบอร์นี่นะอีสมหวังมาให้กับฉันเองอ่ะมันจะเป็นโรคจิตได้ยังไง แกโทรกลับไปใหม่เลยนะ
ต้องเจ๊เอง
ฮัลโหล
ไอ้สันขวานไอ้พ่อแม่ไม่สั่งสอน โทรหาพระบุรุษของแกแล้วไงที่บ้านไม่มีโทรศัพท์เล่นแล้วไงฮะ
หืมมันมาเป็นชุดเลยเว้ย
นี่ ฮัลโหล
ไอ้โรคจิตไอ้วิปริตจะไปตายที่ไหนก็ไปคนก็ทำมาหากินไปรักวานอยู่ได้ถ้ามีเวลาว่างมากก็ไปช่วยสังคมนั่นไอ้เห็บหมาไอ้หน้าปวกไอ้พวกมารสันดานหยาบตะภาพแก่ไอ้แย่ย่างไอ้ช้างกินแฟบไอ้รถสกายเล็บยางแตกไอ้พวกแม่แยกกันอยู่ไอ้พวกบูชนเขื่อน เล่นกับใครมาเล่นมาเล่นกับเจ้าแม่นักด่าเหรียญทองโอลิมปิก ที่หลังมึงไม่ต้องโทรมานะ
ทำไมอ่ะ
กูเหนื่อยเข้าใจไหมสิ ไอ้โรคจิต
ใช่วิปริตผิดเพศ
พวกมันใช่ไหม
มึงแหละ
โอ้ย นี่เบอร์บ้าอะไรวะเนี่ยด่าไม่พักหายใจเลยเนี่ย
ก็ฉันบอกแล้วไงไอ้นางนั่นมันคงให้เบอร์ผิดมาสักที่หนึ่งอะ จะลองโทรใหม่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมต่อให้ด้วยมา
อย่ามากวนประสาทฉันนะ โทรเว้มันด่าเล่นยังไง
เออ แล้วตกลงเราจะไงต่อไป ถึงจะรู้ที่อยู่ไอ้นางพญานั้น
แกก็สะกดรอยตามไอ้โบนนั้นต่อไปดิ